วิธีเข้าสู่ระบบ TikTok บัญชีอื่น หรือเพิ่มบัญชีใน TikTok ทำตามนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเพิ่มบัญชี TikTok หรือว่าสลับไปใช้งานบัญชีอื่นเนาะที่นอกเหนือจากบัญชีที่เราใช้งานอยู่ อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ TikTok กันก่อน พอเราเข้ามาที่ TikTok แล้วนะคะ ให้เราไปที่ด้านล่างโปรไฟล์ขวามือกดเข้าไป1ที จากนั้นให้เราไปที่มุมบนค่ะ ใกล้ๆชื่อของเรานะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัวลูกศรชี้ลงสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ หรือจะเป็นข้อความแดงๆเหมือนกับของน้ำ9บวกหรือ เป็นชื่อของเรา อันนี้ก็ให้เรากดแตะไปได้เลยนะคะ กดแตะไป จากนั้นพอเรากดแตะเราจะได้หน้าตาแบบนี้ กดยังไงก็ได้ให้ขึ้นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มบัญชี เพิ่มบัญชี พอเราเพิ่มบัญชีแล้วนะคะสำหรับใครที่มีบัญชี TikTok อยู่แล้ว เพียงแค่เราเนี่ยอยากจะเพิ่มบัญชีใหม่เข้ามา เราก็สามารถกดเข้าสู่ระบบด้านล่างขวามือได้ แต่ถ้าหากของใครที่ต้องการเพิ่มบัญชีโดยที่ตัวเองเนี่ยอยากสมัครสมาชิก TikTok ใหม่ ก็สามารถกดสมัครได้ โดยที่ไม่ต้องมากดคำว่าเข้าสู่ระบบด้านล่าง โอเคนะคะ ในกรณีนี้เราจะกดคำว่าเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เราเลือกว่าเราต้องการเข้าสู่ระบบบัญชี TikTok อื่น ด้วยการเข้าสู่ระบบแบบไหน ก็จะมีการใช้โทรศัพท์ Facebook Google Line และอื่นๆ จากนั้น TikTok ก็จะนำเราเข้าสู่ระบบบัญชี TikTok บัญชีอื่น เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยกันเลยทีเดียวเห็นไหมคะง่ายๆเลย ถ้าของใครที่เจอปัญหาเหมือนกับของน้ำเวลาที่เราจะเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถรับชมวิดีโอดังกล่าวได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ